อมตะธรรมเนี่ยคือบ้านที่แท้จริง ของพวกเราทุกคนนะ เพราะฉะนั้นภารกิจที่แท้จริงของทุกสรรพสัตว์ในวัฏสงสารนะ ก็คือการตื่นขึ้นนะก้าวเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง เพื่อกลับคืนสู่บ้านที่แท้จริง ก็คือความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ นั่นคือภารกิจที่แท้จริงของพวกเราทุกคนนะอย่างน้อยยังกลับบ้านถาวรไม่ได้นะ ก็กลับชั่วคราวก็ยังดีนะ ฝึกตามทุกเช้าทุกค่ำนะ ได้กลับชั่วคราวก็ยังดีนะ ใหม่ๆก็อาจจะไม่ค่อยละเอียดมากนะ แต่พอฝึกไปมากๆเข้าจะเข้าถึงความละเอียด ความลึกซึ้งในธรรม ขึ้นไปเรื่อยๆนะ พระพุทธองค์ตรัสว่านะ ความลุ่มลึกในธรรมนะ ประดุจความลาดลุ่มลึก ของห้วงน้ำในมหาสมุทร น้ำในมหาสมุทรถ้าเป็นชายหาดมันก็จะค่อยๆลาดลงไป จากนั้นมันก็ลุ่มไป แล้วมันก็ลึกลงไป ฉันใดนะ ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติเนี่ย ธรรมะก็เช่นกันนะ เมื่อเราฝึกปฏิบัติไปเข้าถึงธรรมอยู่เนืองๆเนี่ย ก็จะค่อยๆลาดลุ่ม แล้วก็ลึกโดยลำดับลำดา แล้วท่านทั้งหลายจะได้ดื่มด่ำกับรสแห่งพระธรรมนะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า รสพระธรรมเนี่ยชนะรสทั้งปวง ใครๆก็ชอบรสอร่อยใช่ไหมชอบของเลิศรสนะ แต่ รสอร่อยจากอาหารรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆในโลกเนี่ย มันเป็นของหยาบนะ มันมีสุขน้อยแต่มันแฝงไปด้วยความเล่าร้อนมาก และเป็นสิ่งที่ต้องดิ้นรนแสวงหาอยู่ตลอดเวลา แต่รสพระธรรมเนี่ยมีความลึกซึ้งละมุน สุขุมคัมภีรภาพกว่ามากนะ เมื่อปฏิบัติเข้าถึงธรรมอยู่เนืองๆ เข้าถึงความสงบ เข้าถึงความผ่องแผ้วอยู่เนืองๆนะ ได้สัมผัสรสพระธรรมเนี่ย และรสพระธรรมเนี่ยแหละเป็นธรรมโอสถ สามารถดับความเล่าร้อน ความหิวกระหาย ความทุกข์ทรมานทั้งปวงได้ เมื่อโยมฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆจนเห็นจิตเห็นใจของตัวเองเนี่ย โยมจะพบสัจธรรมข้อหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดที่ใจของเราเนี่ยแหละ ไอ้ความเล่าร้อนต่างๆ ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานต่างๆ มันก็เกิดที่ใจนี่แหละ และเมื่อทุกสิ่งมันเกิดที่ใจนะ มันก็จบที่ใจเช่นกัน